มาเคลียร์กับน้องกูดิใครไปเอาของซ่อมมันวะ
คือจริงๆอ่ะผมให้ได้ของซ่อมผมจะบอกพี่อย่างนี้แต่คือวันวันนั้นมันกำลังเล่นกันอยู่มันมามาเอานะวันที่มันเล่นไงเข้าใจไหมเนี่ยกูร้อนจัดเลยวันนั้นอ่ะแต่กูแต่นี่พี่พูดตรงๆนะเดย์คือพี่เตียมึงไปพี่สู้ไม่ได้หรอกแต่คืออย่างอย่างที่บอกเว้ย
เดี๋ยวเล่นร้านก่อนนะ
อาจารย์ดุมาอาจารย์ดุมา ไม่เป็นไรด้วย
คิวดีอยากมีเรื่องเหรอครับแบบนี้
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทอง
แบงค์เอียอี
เข็มขัดเลย
ไม่ครับเจตตี้ เอ็ม วี พี
พูดอะไรอ่ะ
มีเจ็ดคนแล้วไม่เจ็ดคนละแปดคนละ เก้าคนละเก้าคนละคันหนึ่งครบครบครบ
กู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 อยู่บนรถเนี่ยเอานับกูยังเนี่ย
ปีเตอร์ชินคันเซนวะ
สองสี่
โดนมือดิไว้วะ
ไม่รู้วะ
พี่เนเวอร์ร้องไห้ไม่ดิโดนมือดิร้องไห้ไม่ดิ
คนเกินนะเนี่ยมึงมึงมึงก็ต้องขึ้นคนหนึ่งสุดท้ายอ่ะพี่ตีอยู่อ่ะมึงขึ้นคนหนึ่งอ่ะ
ขึ้นไหน
ขึ้นมาขึ้นมา
ให้เดี๋ยวขึ้นให้คอมกูไม่ไหว เลยคอมกู
ไม่ได้ตีก็ได้นะ
พี่นมอ่ะขึ้นเลยไป พี่ฟ้าอะขึ้น
ต่อยพี่ไหม
สองร้อยกว่า
เก้าพันแปดวิ่งอยู่ร้อยแปดสิบอ่ะ
วิ่งอยู่
เจ็ดเก้าพันแปด
เจ็ดศูนย์วิ่งร้อยเดียวคือที่ใหญ่นะ
เก้าพันแปดกูวิ่งอยู่ร้อยเก้าสิบแบบนี้
บ้าสเหรอ
ไม่ใช่พี่ เฮ้ยมันแฝดเลยอ่ะ
อะไรนะ
มันแฝดเลยอ่ะ
ไม่ไม่ต้อง
เหมือนตรงไหนวะ
เดี๋ยวพี่น่ารักกว่านะ
โอ้ย
กัญชามาด้วยนะเบเบนำกัญชาด้วยนะ
เออผมให้พี่เป็นที่หนึ่งกันอะ
ร้านแดงเดี๋ยวกันให้มันไปเลย
ชิล ชิลดีมาไม่นิ้วโชว์โซโล่เดี่ยวอีกอะ
เตรียมของเซ็ตของเล่นธนาคารแล้ว
ชิว
บ้าส
ไม่พี่
เองเองพูดดิสวัสดีครับมีมีเองพูดดิ
สวัสดีครับมี
พูดหน่อยพูดหน่อยเอาไว้
สวัสดีครับมี
เซนเซน
มีไหนเนี่ย
คน
เฮ้ยเบ
อ๋อ
เบว่าไงนะพูดใหม่หน่อย
ไม่บอกพี่เดียพี่เดียมามาร้านแดงหาพี่บอลหน่อยหน้าร้าน
ไปทำไม
พี่บอลหน่อย
อุ้ยงั้นฮึม
พี่ตีบอก
น้ำตาพี่ไหลข้างหนึ่งใช่ไหม
ไอเคโอเคแม่งหนึ่งเดียวในซัมเมอร์โอ้ย
น้ำตาไหลสามข้าง
ไหนอะใครใครอะมีมีวันนั้นอะที่มันเอาของซ่อมอะ
เออไหนมึงมาเคลียร์กับน้องกูดิใครไปเอาของซ่อมมันวะมึงไปเอาทำไมอ่ะไอ้เหี้ยเพราะอะไรวะไอ้กูก็ฉุนนะใน story อ่ะแม่งมาทวงของซ่อมอ่ะคืออะไรวะ
ไฟในไฟคือคือคือจริงๆอะผมให้ได้ของซ่อมผมจะบอกพี่อย่างนี้แต่คือวันวันนั้นมันกำลังเล่นกันอยู่แล้วมันมามาเอานะวันที่มันเล่นไงเข้าใจไหมเนี่ย
ไม่ใครมีปัญหากับน้อง
พี่ฟัง
กูก็
ไม่ใช่พี่พี่ฟังผมก่อน
พี่บอลพี่บอลฟังพี่เดหน่อย
ไม่คือวันนั้นอะคุยหน้าสภาผมคุยจบแล้ว แต่ว่าผมบอกว่าเอาหลังลี่ก็ได้ พี่ก็บอกว่าโอเคครับ แล้วก็ไอเซนอะมันเห็นอดัมอยู่ไงมันจะปั่นอดัมเฉย
ไอเซนมันจะไปปั่นอดัมเล่น
แล้วแล้วแล้วผมก็บอกว่าเอ้ยมึงจะไปทวงทำไม แล้วผมก็บอกอดัมว่าหลังลี่ค่อยเอามาให้ก็ได้
แต่กูไม่รู้ว่าปั่นไม่ปั่นไง คือมันมาพูดในวอลกูก็หัวร้อนไงกูร้อนจัดเลยวันนั้นอะแต่กูแต่นี่พี่พูดตรงๆนะเดย์คือพี่เตรียมมึงไปพี่สู้ไม่ได้หรอกแต่คืออย่างอย่างที่บอกเว้ยเอางี้คงคงคงไม่ต้องพูดเยอะน่าน่าจะรู้อยู่อีกอีกฝั่งเขาเขาเขารวมกันกี่แก๊งแล้วอะน้องไม่ต้องพูดหรอก
ไม่พี่พี่พี่บอลพี่ก็รู้ว่าพวกผมอ่ะไม่เคยมีอะไรกับพี่ใช่ปะล่ะ
อืม
เออไม่เป็นไร
เวลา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 พวกมึงมีปัญหากับกูอะมึงก็ตีกับกูมันเป็นปกติ แต่ฝั่งนู้นมึงเห็นเขามีปัญหากันไหมล่ะกอดกันแน่นจัดอะ
เนี่ยมาวะมาดิ
ถ้าพูดกับกูอย่างเงี้ยกูไปก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่มีไม่มีเลย
ถึงมันจะเป็น
พี่หวังพี่หวังเรียกเรียกแก๊งมาพี่บอกบอก
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ฟังละเรื่องเรื่องของมันแล้วกัน
เขาจะตีนั่นแหละพี่
ผมไม่ตีหรอก
มันไม่กล้าเอ้ยนับคนดีๆก่อนเล่นอ่ะแป๊บนึง
ห้าแบ่งห้าแบ่งห้าแบ่งห้าตรงนี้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 
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ขาสองตรงนี้ขาสองขาสามขาสามตรงนี้ขาสามขาสามตรงนี้
เกินหนึ่งเกินหนึ่งเกินหนึ่ง
ขาสามขาสี่ขาสี่ตรงนี้
เฮ้ยคุยกันด้วยนะใครจะขึ้นเดี๋ยวขึ้นกันหมด
คนเดียวใครจะเป็นผู้ไอ้นี่
สอง
เดี๋ยวพี่ก็
สี่หก
เต็มแล้ว
เฮ้ย
เต็มแล้ว
มันพอดีนะเนี่ยเบ
เต็มแล้วเต็มแล้วไม่ใช่เหรอพี่ไม่ต้องขึ้นแล้ว
เต็มครบพอดีน่ะ
อ๋อเมื่อกี้พี่เดย์พี่พี่เดย์มาคุยด้วยว่ะ
สองสี่หก
คุยกันเนี่ย
เจอใคร
เคลียร์เคลียร์ดีนะเคลียร์ดี
เกินเกินหนึ่งนะ
เฮ้ยเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วเล่นเล่นเลย
เต็มหัวเลยนะไม่ไม่ตาย ของขวัญอะไรอ่ะ จะให้ของขวัญแล้วอ่ะโอ้ยของขวัญเจ็ดดอกเลยเหรอดอกกุหลาบอ่ะ
เล่นกับเพื่อน
พี่เบพี่เบพี่เบ
พี่ฟอนรอถีบพี่ฟอน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นถีบดิ
อีโมสิครับโอ้โห ช่วยเพื่อนหน้าร้านหน่อย เพื่อนตายเกิด
ตัวแม่งลำเป้งอ่ะ เอาก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำลิงก์โดเนท
เพื่อนหน่อยดิกูชุบอย่างเดียวอย่างเงี้ยร้านนี่
ไอ้บ้าตั้งแต่เอา
เพื่อนนะเพื่อนนะ
เอาเพื่อนเลย
เอากูเอาตลอดเนี่ยในเพื่อนอ่ะ
มันไม่เอาเพื่อนเลย
ไม่เห็นเพื่อนสักตัวเลยเนี่ย
ให้ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
นี่นี่ โอ้ยนวลเนียนในปานจัด นี่มีก็ได้เพื่อนนวลเนียนในปานขนาดเนี้ย
เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
เอ้ยเขาชุบไปเอ้ยชุบเสาร้อย เสาร้อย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 
เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
หมดแล้วเหลือเสาร้อยเดียว
เฮ้ยทำไมเรามีเสียง
เสาเลยใครว่างขึ้นเสาเลยใครไม่มีอาวุธแรงขึ้นเสาได้หมด
ต้องรอเสาร้อยอ่ะ
แรงขึ้นเสาร้อยหมดเลย คนเดียวอ่ะคนนั้นอ่ะ
กระโดดมาแน่
ก็ถามมาดิว่ามึงจะลงไม่ลงไอ้สัตว์
ลงมาเถอะนะ
ติดเสาอย่ายืนติดเสา
ทรมานอีกเลย
เราเดินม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 ิน
อะไรเขาติดเสา สวย
หมดแล้วใช่ไหม
เหลือเวทเหลือเวทเหลือเวท
เล่นนะรีบมาธนาคารนะดูเวลาด้วยนะ
เปายังไม่ยังเปายังไม่หมดนะเปาเหลือเวท
เวทนะเวท รีบเหรอรีบเหรอพี่เบา
ทางสามสิบสล็อตของเรามาธนาคารกัน
พีเคทั้งห้าร้อยสล็อต
มามามาเพื่อนมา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 
เล่นนะมึงต้องรีบมาเซ็ตเซ็ตนี่กันอีกนะ
ไม่เห็นตัวสองคนว่ะเป็นไรวะ
มันเซสชั่นเกิน เห็นตัวลอยเห็นไม้ลอยใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่กล้าลงไม้ไหวเฮียกูโดนหัวเพื่อน อย่าเน้นสนับเลยวะ <coughs> ทำไมเราดูน้อยจังวะ อะไรอะ <laughs> ตอบปุ๊บกดปั๊บ ไม่ใช่เหรอ มันเอาไปทำอะไรได้อะของขวัญอะ มันต้องใช้เกียร์อะ มีโคตรเยอะเลยของขวัญอะ มีประมาณแสนดอกอะ มีประมาณแสนเพชรอะ
โอเคกด